สวัสดีค่ะทุกคนนนวันนี้มาพบกับ Admin Ploy คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือมีหนังสือดีๆ มาแนะนำอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือสอนลูกน้อยนับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ของคุณ กัญญาณัฐ กรีประเสริฐกุล ค่ะ เป็นหนังสือภาพสำหรับเด็กเล็กที่จะพาน้องๆ หนูๆ ไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์แสนสนุก ผ่านบทกลอนน่ารักน่ารัก พร้อมภาพประกอบสีสันสดใสค่ะ Admin Ploy เลือกหนังสือเล่มนี้มา เพราะเห็นว่าช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านกำลังมองหาหนังสือเสริมพัฒนาการให้ลูกๆอยู่พอดี และเล่มนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เสียงดนตรีประกอบเบาๆ มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อน้องออม กำลังนั่งหน้ามุ่ยที่โต๊ะ คุณแม่เดินเข้ามา เป็นอะไรคะลูก ทำไมทำหน้าแบบนั้น น้องออมตอบว่า หนูไม่ชอบเลขเลยค่ะ ยากมากๆ คุณครูให้การบ้านมาเยอะแยะ คุณแม่ยิ้มและพูดว่า เลขไม่ยากอย่างที่คิดหรอกค่ะลูก ถ้างั้นวันนี้เรามาเรียนเลขแบบสนุกๆ กันดีไหม แล้วคุณแม่ก็หยิบหนังสือสอนลูกน้อยนับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ขึ้นมา น้องออมมองด้วยความสงสัย หนังสืออะไรคะคุณแม่ คุณแม่หัวเราะ หนังสือที่จะทำให้น้องออมรักเลขไงคะ คุณแม่เริ่มอ่านหนังสือให้น้องออมฟัง หนึ่งเป็ดน้อยลอยน้ำเล่น สองแมวเหมียว คลอเคลียกัน สามหนูจ๋า วิ่งเล่นไวๆ ภาพในหนังสือปรากฏขึ้น น้องออมเริ่มยิ้มและหัวเราะตาม คุณแม่ถามว่า เห็นไหมคะ เลขไม่ได้น่าเบื่อเลย มีเรื่องราวสนุกๆ ซ่อนอยู่เยอะแยะ น้องออมพยักหน้า จริงด้วยค่ะคุณแม่ หนูอยากนับเลขอีก เห็นไหมคะทุกคน ละครสั้นเมื่อกี้ก็จำลองมาจากเนื้อหาในหนังสือเลยค่ะ สอนลูกน้อยนับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เป็นหนังสือที่ช่วยให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ผ่านบทกลอนที่คล้องจอง อ่านง่าย จำง่าย พร้อมภาพประกอบน่ารักมากๆ ค่ะ ที่สำคัญคือสีสันในเล่มสดใส ดึงดูดใจเด็กๆ ได้ดีมากดีมากเลยค่ะ นอกจากจะสอนเรื่องตัวเลขแล้ว หนังสือเล่มนี้ยังช่วยส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ อีกด้วยค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ มีตัวละครหลักๆ ก็คือเหล่าสัตว์น่ารักต่างๆ ที่มาช่วยน้องๆ นับเลขค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เป็ดน้อย แมวเหมียว หรือหนูจ๋า ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีบทบาทในการสอนตัวเลขที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ความน่ารักสดใสที่จะทำให้เด็กๆ รู้สึกสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บทกลอนที่ว่าสี่ไก่แจ้ ขันแต่เช้าปลุกเราตื่นจะช่วยให้น้องๆ จำได้ว่าเลขสี่คือไก่แจ้นั่นเองค่ะ ส่วนตัว Admin Ploy ชอบหนังสือเล่มนี้มากๆ ค่ะ เพราะว่าเนื้อหาสนุกเข้าใจง่าย ภาพประกอบน่ารัก และที่สำคัญคือเป็นหนังสือที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวได้ด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ลูกๆ ฟังก่อนนอนหรือใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ในระหว่างวันก็ได้ค่ะ แต่ถ้าถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหม อันนี้อาจจะไม่ได้เชิงไม่ชอบนะคะ แต่แอบอยากให้มีแบบฝึกหัดท้ายเล่มเพิ่มเข้ามาอีกนิดหน่อย จะได้ให้น้องๆ ได้ลองฝึกเขียนตัวเลขด้วยตัวเองค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะมากๆ สำหรับเด็กเล็กที่กำลังเริ่มเรียนรู้ตัวเลข หรือคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาหนังสือเสริมพัฒนาการให้ลูกๆค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะหาของขวัญให้น้องๆ หนูๆ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากดีมากเลยค่ะ เอาไปเลย ห้า ดาวเต็ม เพราะเป็นหนังสือที่ดีต่อใจจริงๆ ค่ะ สรุปเลยนะคะ สอนลูกน้อยนับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เป็นหนังสือที่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้ตัวเลขอย่างสนุกสนาน พร้อมกับเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ไปพร้อมกันพร้อมกันค่ะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ และถ้าใครมีหนังสือดีๆ อยากแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวหนังสือดีๆ ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ